ร่วมบุญใหญ่ก่อนสิ้นปี เพื่อเสริมดวงชะตา พิธีห่มผ้ารอบองค์พระธาตุพนม อานิสงส์แรงมากๆครับ เสริมสิริมงคลแก่ชีวิต ห่มผ้าหนึ่งครั้ง เปรียบเสมือนถวายผ้าแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อชะตา เสริมอายุ หนุนนำวาสนา ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ร่วมแรงศรัทธาร้อยดวงใจ ห่มผ้าองค์พระธาตุพนม ให้รุ่งเรืองสว่างไสว บุญใหญ่ครั้งนี้ ห้ามพลาดเลยนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้พิมพ์อนุโมทนาสาธุดังๆ เพื่อรับบุญในครั้งนี้ครับ ขอให้ทุกท่านดวงเปิด การเงินเปิด การงานเปิด เปิดทรัพย์ เปิดโชค สาธุครับ และหากใครไม่สามารถมาร่วมเองได้ อยู่ต่างประเทศ หรือติดงาน หรือติดภารกิจ แอดมินขอเป็นสะพานบุญ ห่มผ้าพระธาตุพนม ฤกษ์ดีมากๆครับ ฝากชื่อลงบนผ้าเหลืองห่มผ้าองค์พระธาตุ ทักแอดมินได้เลยนะครับ สาธุครับ สามารถเขียนชื่อลงได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อธุรกิจ ห้างร้าน บริวาร ครอบครัว เสริมดวงแรงยกทีม อนุโมทนาสาธุครับ